โอเคก็ขอสวัสดีเพื่อนๆชาวช่อง32 December กันทุกคนด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมเช่นเคยนะครับพี่พีนะโอเควันนี้เราจะไปเล่นIdentityV กันหน่อยดีกว่านะหลังจากที่ผมก็ลงคลิปไปได้ก็หลายวันแล้ว <laughs> วันนี้ก็จะมาลงกันอีกครั้งหนึ่งคลิปนะครับนะแล้วก็คลิปถัดไปเนี่ยอาจจะเป็นคลิปรีวิว skin นะครับจะดู skin อะไรก็สามารถ request กันไปได้นะถ้าผมมีหรือผมเจอหรือผมมีอยู่เนี่ยจะเอามาให้เพื่อนๆดูกันนะครับ พวกตอนนี้ก็เข้ามาอยู่กันในเกมเรียบร้อยกันแล้วนะครับด่านนี้เราเจอก็คือแดน Moonlight Riverbank กันนั่นเองนะบอกกันเลยว่าด่านนี้เนี่ยผมเองก็ไม่ได้เล่นนาน <laughs> วันนี้ผมก็กดมาทั้งสองไม่ได้ โอ้ยลิ้นพันนะครับผมก็กดมาสองคนนะก็คือ ตัวนักปรุงน้ำหอมนั่นเองนะหรือว่าแอดมิน Discord ของเราเองนะครับผมเดี๋ยวผมเชื่อมเครื่องไว้ก่อนเลย อ้าวน้องแฮลน้องแฮลไม่ได้เป็นอยู่นี่เลยครับเอาผมไปเชื่อไม่ใครก็ไม่รู้อ่ะโอ้เหมือนเกมนี้เนี่ยเราจะเจอในของตัว The Evil Rabbit นั่นเองหรือว่าตัว อะไรนะอสุรกายเลือแคนหรือว่าอีกชื่อหนึ่ง The Evil Rabbit <laughs> ทำไมชื่อมันตลกมันดูสกปรกมากเลยเดี๋ยวมันไม่ใช่ The Evil Rabbit นะเพื่อนๆจริงๆเขาเรียกว่า The Evil Rabbit นะครับเนี่ยนี่พี่พีชจะไปสอนภาษาอังกฤษให้น้องๆฟังเอาจริงพี่พีชเองก็พูดยังไม่ได้ชัดเลยจะไปสอนน้องๆกันนี่ที่เราเจอเนี่ยก็จะเป็นในของตัวขาวน้อยหรือเปล่า ขาวน้อยเนยไหวหรือเปล่าอุ้ยไม่ใช่นี่นะเป็นหญิงนะตอนนี้เพื่อนเราปั่นเสร็จไปแล้วหนึ่งเครื่องนะครับมาเชื่อมเครื่องน้องหาวอุ้ยน้องแฮว ใจพี่เป็นแรงมากเลยมันมาเร็วเลยอุ้ยเขาไม่ตามเรานะได้ดิครับ เขาจะแช่แว็บเราหรือเปล่าเนี่ย นี่ดูให้ดีนะถ้าแช่แว็บเราโดนแน่ เฮ้ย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 ทำอะไรอ่ะเฮ้ยวัยรุ่นไหวเปล่า วัยรุ่นกองแกนกำลังเสริมหรือเปล่าเดี๋ยวไปช่วยอ่ะเดี๋ยวไปช่วยนะครับเฮ้ยดาวไปแล้วเฮ้ยเดี๋ยวผมไปค้ำหน่อยแล้วกันเอ๋พี่มีไฟฟ้าไงพี่ content creator ไง เฮ้ยพังกล่องไงทำลายข้าวของเหรอทำลายข้าวของลอกอีมันไง กลัวดิกลัวดิกลัวดินี่ไอ้หยอกเฮ้ยโอ้ยกดใจหายไม่ทันโอ้จะบ้ามาดิครับไม่เคยกลัวอยู่แล้วครับอยากโดนกระโดดทับครับ อะลอกแน่ยังไงล่ะครับยังไงล่ะครับอาจารย์ หนีอาจารย์โมโหแล้วอาจารย์โมอุ้ยโมโหละไล่ผมแล้วเหรอเฮ้ยเกินไปอุ้ยยังไม่โดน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 นะครับยังไม่โดนนะครับคุณกิ้งเก๋คุณกิ้งเก๋ได้ฮาร์ดมาไกลบ้านลุงพลนี่มาดิครับมาดิครับน้องฮาวเจ็บไปด้วยน้องครับเจ็บไปด้วยมาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่เข้ามานี้เลยเข้ามานี้เลยพับไปหนึ่งทีด้วยมาดิครับมาดิครับเจนครับพับไปหนึ่งทีอุ้ยอุ้ยโดนเฉย เดี๋ยวผมจะไปช่วยเพื่อนทำไมผมกุยเองนะเนี่ย เดี๋ยวมันแปลกๆแล้วนะโอเค เหมือนน้ำปรุงน้ำหอมเนี่ยจะเป็นคนที่เข้าไปช่วยผมไปได้เลยน้องเฮาช่วยพี่ด้วยพี่จะตุยแล้วอุ้ยมาแล้วว่ะนี่โคตรตึงโคตรตึง แล้วทำไมนักเต้นหญิงเขาไม่ลุกขึ้นมานี่ฉันไม่ดึงทีกันฉันไม่ดึงทีกันแล้วได้ฮาร์ดผมยังไม่มาไงหนีง้างตีมาใกล้ๆบ้านนอกเหรอ ว่ะแล้วผมขึ้น2ชั้นเลยครับผมขึ้นสไลเดอร์เนี่ย เล่นสไลเดอร์กันไหมครับพี่ นี่พี่ไม่เล่นอ่ะพี่ใจร้ายอ่ะโอ้ย โดดทับโดดลงมาข้างล่างเลยกะเขาเก่งเกินนะเพื่อนๆนะ มาดูกันดีว่าน้องๆคนไหนที่ยังไม่กดไลค์นะอย่าลืมกดไลค์พี่พีชด้วยนะครับถ้าพี่น้องๆกดไลค์เนี่ยจะทำให้ผมรอดออกจากประตูไปได้นะถ้าน้องๆไม่กดไลค์เนี่ยพี่จะตายนั่นเองนะครับ อย่าลืมนะกดไลค์ด้วยนะผมจะรอดไหมลุ้นหน่อยลุ้นหน่อยมาแล้วน้ำผมน้ำหอมฮะยังไงฮะมากันแล้วของคุณพ่อผม นี่นี่นี่นิ่งไงนิ่งไงใจเรานิ่งไงใจเรานิ่งนะแต่นิ่งเกินไม่มีคนปั่นไฟ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยได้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 เฮ้ยขอบคุณแม่ขอบคุณแม่แล้วได้ฮะผมยังไม่มาเลย นะฮะผมยังไม่มาเลยพี่ ยังไงครับยังไงอะโดดจริงไงโดดจริงไงโอ้โหทำไรทำไรอุ้ยวัยรุ่นไหวเปล่ามาตามอีกแล้วอ่ะพี่เฮ้ยเกินไปแล้วเกินไปแล้วนะครับมาดิครับมาดิครับจานทำไรอ่ะอุ้ยไหวเปล่าไหวเปล่าง่วงปะเนี่ยง่วงปะเนี่ยนี่ นี่ไม่ง่วงเหรอได้ฮาร์ดมาไกลบ้านลุงพลอีกรอบหนึ่งแล้วผมยังมีไฟฟ้าช็อตนะหุ้ยเครื่องใกล้เตรียมแล้ว หนีเช็คทุกไม้เช็คทุกไม้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไรทำไรไหวเปล่าไหวเปล่า <laughs> ไหวไหมพาไปก่อนหนึ่งทีครับผมมาดิจานไหวเปล่าจานไหวเปล่ารู้จักลูกศิษย์บัวขาวเปล่าลูกศิษย์บัวขาวอะครับ มาดิครับบัวขาวต่อยหนักใช่ไหมแต่ผมพับไม้หนักๆเลยเปไม้ยับยับเปไม้ยับยับพี่ บอกให้พี่หน่อยบอกให้พี่หน่อยอีสวยมากน้องเฮลโอ้แล้วเจอกันในทางช้างเผือกพี่ไปเร็ว นะตรงนี้มาโล่งๆอะครับ โดนหนึ่งทีเฮ้ยจุดจุดจุดโอ้ยจุดน่ากลัวเกินจุดน่ากลัวเกิน มาครับ คุณรู้จักคาไรเดอร์หรือเปล่าคุณ The Evil Rabbit ผมจะสวนกระแสคุณอุ้ย โอ้ยโหดเกินอ่ะ โอ้โหกิ้งก่าวันนี้โหดมากเลยนะแปลว่าน้องๆเนี่ยยังไม่กดไลค์ให้พี่พีชใช่ไหมพี่พีชได้เลยตัวเย่ยังไงล่ะครับนะโอ้โหแปลว่า น้องๆไม่รักพี่พีชแล้วใช่ไหมได้ครับ งอนแล้วผมไม่เล่นละไอเดนเลิกละล้อเล่นล้อเล่น <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมมีการอัพคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาเพื่อนๆกันไปก่อนนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าดีกว่านะ